ครับอ้าวครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับหลวงปู่ไปงานมาสองสามงานเนี่ยเพิ่งเดินทาง <laughs> เพิ่งเดินทางมาถึงวัด <laughs> เดินทางมาถึงวัดแล้ว นะ
มองดูใหญ่
อืม
เออ มันร้อนแล้ว ตะวันมันสะอ้อนใหญ่เลยไอ้ทองแดง
โอ้ได้อะไรมาเยอะแยะเลย
ไอ้ตัวน้อยไม่ให้กินได้
ได้อะไรเยอะแยะเลย ว่าจะหลวงปู่ไปงานนู่นแล้วแต่ว่าหลวงปู่จะกลับมาไหมนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะเราจะปรับไปงาน
ไปตอนบ่ายใช่ไหม
ดูน้ำเด้อ มีปลาเค็มหน่อย
ก็นี่จะมาปิ้งให้เราเคยกินได้ จ้ะจะมาปิ้งให้ลุงพ่อ
อ๋อหลวงปู่มาแล้วเดินออกกำลังกาย ไปงานมา ไปมากี่งานนี่ สองงานแล้ว เหลืองานหลวงปู่โชค เลยก็โอ ครับเมื่อวันก่อนนู้นนะครับก็ต้องเอาขอบคุณ หลายๆท่านที่ ได้กดไลค์กด แชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องทรง ชาแนลนะครับเกี่ยวกับ พี่ยุทธพี่ติงนะครับ หลานสาวนะครับมา กราบหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับหลวงปู่ก็มี ข้อความฝากไปถึง หลานสาวลาอุ๋งอิงไปถึงลูก <laughs> สาวลา <laughs> โอ้ยบ่นหาครับ บ่นหาแล้วนะครับเนาะ ครับ ก็ตาม ในคลิปนะครับเนาะตามในคลิป พี่ยุทธนะครับเนาะหลายท่านติดตามก็คงทราบครับก็ต้องขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงที่มอบให้กับทั้งช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะ ก็จะได้ติดตามนะครับเกี่ยวกับ เรื่องที่หลวงปู่ฝาก ไปถึงลาไปถึงพ่อเอกแม่หน่อยเนาะครับเอา
มาสบายแต่วันน่ะมันยาก เราก็ทำตำน้ำพริกจิ้ม
แล้วนี่ ลองฟิตอันนี้วางเนี่ย
กล้วยไอ้ของพ่อแกไม่ทำ
สำหรับลาอุ๋งอิงพ่อเอกแม่น้อยก็
เรานี่แหละเอานั่นลูกมาตั้งเลย
หนึ่งมกราหกแปดนะครับเนาะเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ
หลักกระเพราเต็มไหมเนี่ยเอากล้วย
ก็ จะได้ไป
กะเพรา
ร่วมนะครับไปร่วมขึ้น บ้านใหม่
ไม่ได้มานะ
นะครับลาอุ๋งอิงนะครับเนาะ ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่สุข
กินอะไรล่ะ
จะได้ไปหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะครับหลวงปู่แข็งแรงไหมนะครับพอจะ เดินทางไป
เอาปลาซิวไปไว้ในช่องฟิตไม่เห็นนะนี่
นะครับได้นะครับก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเนาะ
มีไอ้ตัวยาวนี่นะ ตอนแรกผมไม่ไว้ในฟิตเด้ผมไว้ข้างล่างเนี่ย
มารวยเอาไอ้ปลาของลูกไหลงหอมจ้ะ จะเอาไหลงปลาสบะปลาอะไรวะ
แล้วอะไรปลาสวาย
ปลาอินทรีปลาอะไร
อุ้ยเดี๋ยวไว้ให้นวลยังไงฮะมัน
อันนั้น
ครับวันนี้สิบ พฤศจิกายนนะครับเนาะก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแสดงที่ วัดบ้านหัวช้างหนองเชือกนะครับเนาะตำบล
ไหนอินตีอย่างเงี้ย
เมืองแกอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นะครับ อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเลยครับเด้อครับอืม
แบ่งกันเลยส่วนเอากล้วยไป
อืม
ของพ่อจ้ะ
ครับ
อันนี้อันนี้เอานาร้อยเอาอันนี้
ครับเสียดายเมื่อคืนนะครับเนาะไม่ได้ไปที่อำเภอเมืองนะครับ
ใส่จานเลยจะเบื่อ
นครราชสีมานะครับเนาะโอ้ยติดภารกิจติด งานติด
ปั้นเด็กปั้นเถอะไปปั้นยังไงเอากล้วย ที่ได้แบ่งกัน
เอา
ว่าไงนะพูดไหม แม่ หักกันเด้อคน
เอา เห็นอารมณ์มา
นี่ลาวนี่ โอ้ยปลอยเอ้ย
อันนี้อินโดเลยนะ อินโดนีเซีย
ฟังกันเหนียวกล้วย
เออเราก็หั่นครับ
หลวงปู่ก็ขึ้นกุฏิไปนะครับเนาะ
คือปลาหมึกหั่นอย่างนี้เลย
ไป
หั่นเยอะหน่อยนึง
หลวงปู่ตากผ้าเองด้วยนะนั่นนะครับโอ้
กินไม่ได้เลย กิน หัวจะติดใจหันอังมาแต่หัวอยู่ ข้างหัวมันนะ
วันนี้ก็มีกิจนิมนต์นะครับสี่งานนะครับนี่ไปมาแล้วสองนะครับเนาะเดี๋ยวหลัง รับภัตตาหารนะครับเนาะหลวงปู่ก็จะเดินทางไปอีกสองงานนะครับโดยเฉพาะวัด
ระหว่างข้าวต้มหัวสามโมง
หลวงปู่โชคนะครับเนาะ
ไป
มีงานทอดกฐินนะครับเนาะ
สาวสาวสาวก็แต่งงานแล้วทำไมคือ ก็บอกสาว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 เลยตรงเลย อาจจะอาหารมาเต็มเลยแต่ว่า อาจจะของชุดเลย อาหารเขาดีตรงตามมีหลังก่อน พอก็รับกันดีคือมันลูกศิษย์อะไรดีไม่ใช่ดีตรง เออหลวงปู่กันอะไรหรอกหลวงปู่อันอันงานแรกว่ามีงานสองงาน
หลวงปู่ก็ ขึ้นกุฏนะครับเนาะอืมอาจจะ
งานแรกก็จะเออเขามีปลาให้หลวงปู่เห็นไหม
อากาศเย็นครับอากาศเย็นมานี่อากาศเย็นเนาะครับเนาะ อากาศเย็นหลวงปู่ก็ นั่นอยู่ใส่เสื้อ กันหนาวนะครับเนาะหลวงปู่ อากาศเย็น ก็น่าจะ เย็นไปเรื่อยเนาะครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะอากาศน่าจะ ครับเข้าฤดูหนาวเต็มตัวแล้วนะครับเนาะ
เดินแกกันสามคน
ใส่ถุงใส่ถุงไปเลยเอาไปนั่นแหละ
โอ้ไม่มีรถ ไม่มีรถ ไม่มีรถขี่วันนี้ไม่มีรถ
โอ้
เยมาละไงล่ะ
ออกมาแล้วเขาอีกแล้ว
โอ้ตะเพียกไปรับนี่ ตะเพียกไปงานเลยรับมาพร้อม อืม
เออเราไปใช้ตู้ไว้ร้านมาที่ไหนไป
อืม วันนี้ก็ได้โมทนากฐินไปสามวัด
โอ้ผมหวานเลยว่ะ
เนี่ย
สองละสามแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ยเอาโอได้นี่ เกือบเกือบครบเก้าแล้วเกือบครบเก้าแล้ว
โม่ได้บอกกระจายยัง
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
บอกเจ้ามันมัดก่อน
จะทำให้ครบอย่างน้อยๆก็ได้สักเก้าวัดเออ เออนั่นโอ้ยไก่ก็คันดีแท้ๆ ไก่เจ้หลวงปู่ <laughs> ไก่คันดีแท้ๆ
น้ำ
เอาขันอีกสักที
เดี๋ยวดี
เอา
เดี๋ยวเปิดมาเลย
เร็วขันขัน
อืม
เอา เออนั่น เออนั่นโอ้ เสียงดีแท้ๆ
ไม่ยอมอะไร
เสียงดีจริงๆ
สองงาน สองงาน แกก็ไม่เอาแล้วนะ ก็ขอมีสักห้างานอีก
เออเอา
สองร้อย
ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง
วัด
ชาแนลนะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงครับไปพบกับคลิปหน้านะครับ จะถวายพระทหารหลวงปู่นะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ว่าไปเลย ว่าไป